เอ้ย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 ลงไม่ลงนี่อ่ะนะนะนี่
เยอะมากจริง อาคุณโตเลอร์
อ่ะ
ไม่ยอมนั่ง อ่าเนาะมามีจะถ่ายรูปอะค่ะ ป๊าป๊ามาสั่งกาแฟก่อนค่ะ น้องเรียนอะไรมานั่งเล่น
Have to stop. Okay, thank you.
Let's go to Safari World.
โลมาสิบโมงเหรอ
ตรงนี้นะคะ
Bird, bird,
Bird bird.
For the falling on the tree.
โอ้โห flying
There.
And it's on the tree. Sit down in your stroller.
Where your mask? Okay, very good girl.
Go.
Ah, let's go.
มาถึงแล้วนะคะ คนเยอะมาก Yeah. เดี๋ยวตอนเช้ารอบแรกเนาะจะเป็นอูรังอูตังโชว์นะคะกับสิงโตทะเลโชว์
Oh, giraffe. Oh, giraffe and zebra.
นะคะ มาถึงอย่าลืมแวะมา ก็คือของป๊าป๊ากับป๊ามีก็เป็นบัตรรายปีแบบนี้นะคะ ก็เลยเข้ามาได้เลยนะคะ เอารถเข็นมาหรือว่าอยากมาเช่ารถเข็นก็ได้นะ มีรถเข็นด้วยรถเข็นโลมา ก็แล้วแต่เราจะไปดูอะไรนะคะ นี่โชว์ลิงโรตังก่อนค่ะ ไปเหมือนเริ่มอยู่อะอุรังอุตังอะไปทางนี้ ไปเลย ไปดู พาลูกสาวแวะได้ทาง
มามีอ่ะมามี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  take a video.
นะครับคู่ที่หนึ่งราวบนมาครับพิตตี้สาวสวยของเรามิสบุ๋มบิ๋มโอ้โหลีลาผิวดี กรรมการที่มวยก็มาสู่การรู้ว่าทุกมวยแรกกับปั้นเลยไหมบอกพอแล้วกรรมการไปลงครับเริ่มประจำครับผมมีการซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา เป็นยังไงเอโบตีต่อเอ้ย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 ลงไม่ลงเอ้ยลงไม่ลง กรรมการตามตามยังไหวครับกรรมการบอกไหวกรรมการตั้งชกครับมาจากมาเล็กคนนั้นตีเข่าตีเอ้ยเอ้ยทำน้อยลงไม่ลงลงไม่ลงแยกแยกแยก เตือนเลยครับ one minute before one round ยกหนึ่งมีสามนาทีอ่านี่นี่นี่ ต่อยกันเลยอ้าวหัวกันแล้วครั้งเลยแล้วครั้งเลยนะครับ one two
โอ้ยกองเชียร์อารมณ์ร้อนนี
เอาครับมวยตัดด้วยครับสองก็มวยกับเมีย
่มังกี
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาเลยครับ
มา หอมาด้วย
ลมเป่ายิ่งเช็คเลยครับเมีย หูฟังธรรมชาติครับเปิดคลื่นหัวใจ ป้องกันแชมเปี้ยนสมัยที่สามของเขาไม่ได้ครับโดยใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยคือจระเข้ เชิดมาแล้วครับไม่ต้องกลัวครับผมเป็นรถพยาบาลรอเต็มพร้อมแล้วลงไปแล้ว let's go ตามมาเลย เฮ้
โอ้ coming your hand for the monkey bye bye the monkey คนเยอะมากแล้วเรื่องของเรื่องเห็นไม่ได้ล็อกค่ะเลยต้องวิ่งเข้ามาก่อน เยอะมากจริง เยอะมาก โอ้โห ดูลูกสาวกับป๊าป๊าเขาแป๊บเดียวเขาล็อกเสร็จกันหมดแล้วหมามีกว่าจะฝ่าฝูงชนมาตะกี้ โอ้ยมาทางไหนคะกะริยาป๊าป๊าบอกข้างหลังค่ะ มันมีค่ะ แล้วหมามีไปบุกกับคนอยู่ข้างหน้าทำไมคะ อ่า แคปิบาร่าค่ะ น้องหนูยักษ์ อันนี้ก็น้องหนูยักษ์ หนูยักษ์ไหมคะ
นี่ไปดูใกล้ๆก่อน
โอ้ บายบ๊ายบายคาปิบาร่า
อ้าว โอเค
Elephant Show
ที่
อุ้ย ยาว walrus
ว้า
โอ้ย น้อง ว้าว บ๊ายบาย walrus yeah walrus
Yeah, yeah.
How are you now? ร้อนมาก
Five minutes to starting the elephant show.
สวัสดีค่ะ ให้แม่เป็นสวัสดีค่ะแค่ปีกับ ลูกหน่อย
ลูกจะถ่ายวิดีโอ
What are they doing?
One two action show เห็นได้ยิ้มได้ด้วยนะ แหมมั่นใจ
เอ้ยน้องว่าสวยอ่ะ
Once again จากไปจาก สาวงามนะคะดอกที่หนึ่ง
ว้าวเก่ง ก่อน ว้าว ก่อนบ๊ายบายเลยเป็นบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ไม่เอาแล้วไปกินข้าวเลยไปไป บ๊ายบายเลยเป็นบ๊ายบายเลยเป็น
เลือกชมใช้บริการต่าง
No, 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 no.
Stroller ไม่ยอมนั่ง อย่าปล่อยปล่อยมือปล่อยมือลูกเออปล่อยมือลูก
อ๋อ don't cry don't cry don't cry
No, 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 no.
ออกมาจากโชว์ช้างต้องมาหาที่ปลีกจากคนนะคะ มาหม่ำหม่ำไรส์ค่ะ อืม ง่วงแล้วลูกฉัน ไม่รอดแล
ไปหลับบนรถไป้
ว ไม่รอดแล้วรียาง่วงมากหลับก็เลยพามานั่งเล่นให้หายง่วง
ช่วยอย่าพูดช่วย
เดี๋ยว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 เขา อายน้องมามีจะถ่ายรูปอะค่ะ Let's take a photo together. โอเคโอเคโอเค
No, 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 no.
นี่ก็จะเป็นฮิปโปนะคะ ฮิปโปไม่ออกมาลูก น้องนอนเฉยๆใช่ไหม
ให้ดูไหม
มามีไปห้องน้ำมาค่ะ ป้าทดสอบเรียบร้อยแล้ว อย่ากระโจนมานะพี่กลัวลูก อีป้าไปยุ่ง
อืม
เอ้ย ปาริยาถอยแล้วเว้ย กลัวเว้ย
อันตรายเวอร์
กลัวเว้ยต้องการไป Open Air Studio ตรงนี้นะคะกับโชว์โลมาตอนบ่ายครึ่ง ตรงนี้เป็นศาลาเลี้ยงยีราฟหนูรียายังหลับอยู่ก็เลยยังไม่เข้าไปค่ะ
ยินดีต้อนรับครอบครัวหงแดงลิเวอร์พูลด้วยนะฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับ One two three
Okay. Try swimming, let's go.
Body, please clap your hand a long time to the music. Come on! ถึงเรียกว่าพันปากขวดเพราะว่าปลายปากคล้ายกับคอขวดนั่นเอง Don't feel you just to touch the ball. One, two, three. X.
Let's play soccer. I would like to kick the ball out of the pool.
Yeah. Oh my God. Music, come on. Yeah, yeah, yeah. เสียงปรบมือมา One day น้องๆจากปัตตานีหน่อยเร็ว Two, three. Professional trainers. เอกวัน Right hand side one more time. Left hand side. Two, yeah. Two, yeah. ดำดิ่งลงไปลึกเจ็ดเมตรครึ่งนะครับ แล้วจะดันเทรนเนอร์ขึ้นมาล่องลอยในกลางอากาศ one two three One two three say hi.
นั่งรอสักครู่นะคะคุณลูกค้าคะสักครู่หนึ่งนะคะ
Yes.
นี่มีเบื้องหน้าแล้วก็มีเบื้องหลัง
นู่นนั่งอยู่คนเดียวป๊าป๊าไม่มีใครเลย เขาเข้าไปดูโชว์โลมาหมดเลย น้องตื่นแล้วค่ะ โอ้ มีเรทอยู่นะคะ
ลิ้นลิ้นแป้งต้องบานาน่าด้วย บานาน่า กลัวน้องกลัวแม่เอาแม่เอาแม่เอาแม่เลยสวัสดีสวัสดีด้วยโอเค
อืม เรีย
Yeah. Are you okay? Yeah, are you okay?
ลูกคุณไม่นั่ง stroller แล้วค่ะอู้ เออ ตุบตุบ ไป ไปไปไป โอเค กลับบ้านกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย everyone เรียบ๊ายบาย everyone บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องคะน้อง น้องจะแบบมีอย่างนี้จริงเหรอลูกนะ รถก็ไม่ยอมนั่งน้องไปป๊าป๊าดีกว่าไหม
Come on. Hey, go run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 .
อ๋อไม่
Hey, see the bubble, bubble. Yeah, see the bubble.
โอ้ ไม่ไปด้วยแล้วมาให้มามีให้มามีถือกล้องด้วย
Yeah. Crocodile, crocodile, crocodile.
บ๊ายบาย ลาไป
See you next time.
See you next time เจอกันใหม่ค่ะ สนุกค่ะวันนี้ Safari World นี่สนุกสุดอ่ะมามีได้ดูครบทุกอย่างเลย
Yeah.